วาสนาดีเวอร์ พีทสวมแหวนจองแก้มบุ๋มอีกรอบโอ้โหวงใหม่หรูมาก ขึ้นแท่นว่าที่บ่าวสาวแล้วสำหรับพีทกันตพรและแก้มบุ๋มปรียาดา ทั้งคู่นับถอยหลังวันวิวาห์แล้ว โดยได้เผยฤกษ์ดีว่าจะจัดพิธีหมั้นและแต่งงานในวันที่ 12 พฤษภาคม 2567 นั่นเองค่ะ โดยเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักๆของทั้งคู่อยู่บ่อยครั้งผ่านโซเชียล เรียกได้ว่าคลั่งรักกันทั้งคู่สาวๆก็ต่างอิจฉาแก้มบุ๋มบอกพี่พีทไม่ควรมีคนเดียวบนโลกเลยทีเดียว ล่าสุดพี่พีทได้เซอร์ไพรส์แก้มบุ๋มอีกครั้ง โดยการซื้อแหวนเพชรมาให้อีกวง โดยพี่พีทโพสต์โมเมนต์เซอร์ไพรส์นี้ลง TikTok @peach. การระบุแคปชั่นว่า จองรอบที่100ไปไหนไม่ได้แล้ว งานนี้แฟนคลับต่างชื่นชมความน่ารัก ความสายเปย์ของพี่พีทบ้างก็แซวบอกว่ากว่าจะถึงวันแต่งงาน พี่พีทก็จองเต็มนิ้วแล้ว